สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับครูพนันเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเอา New Say Hello 1 นะครับในส่วนที่เป็น Workbook สำหรับป .1 นะครับ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 12 แล้วครับผม หน้าที่ 12 นี้นะครับคำสั่งบอกว่า test yourself test นะครับแปลว่าทดสอบหรือทำแบบทดสอบ yourself แปลว่าตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเราเรียนจบไปแล้วก็ลองมาทำแบบทดสอบ ความสามารถของตัวคุณว่างั้นเถอะนะครับ คำสั่ง A คือ listen ให้ฟังนะครับ and และ number number ในที่นี้นะครับ แปลว่าให้ใส่ตัวเลขนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ว่าให้ฟังและก็ให้ใส่หมายเลขลงไป หมายเลขลงไปในที่นี้ก็คือมีคลิปเสียงนะครับนะ ว่าคลิปเสียงที่1เนี่ยพูดว่า sorry คลิปเสียงที่ 2 พูดว่า thank you คลิปเสียงที่ 3 พูดว่า bye คลิปเสียงที่ 4 พูดว่า hello และให้นักเรียนมาดูภาพนะครับ พอดูภาพเนี่ยภาพนี้คุณครูก็เลยใส่หมายเลข 4 ให้ก็คือพูดว่า hello นะครับ เป็นการทักทาย ข้อ C นะครับ คลิปนี้นะครับก็คือ ผู้ชายคนนี้ถือแก้วน้ำอยู่ คนนี้ก็วิ่งมาชนนะครับ ก็เลยพูดว่า หมายเลขหนึ่งนะใส่หมายเลขก็คือใส่หมายเลขหนึ่งลงไป คือพูดว่า sorry เสียใจนะครับ ขอโทษ ที่กับผมไปชนนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับผมก็นำกระติกน้ำมายื่นให้กับผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็พูดสีฟ้านี้นะครับคือ thank you สีน้ำเงิน หมายเลข2นะครับ ขอบคุณนะครับที่ยื่นกระติกน้ำให้ ส่วนภาพนี้นะครับก็คือเป็นการโรงเรียนเลิกนะครับนะ ก็จากกันนะค่อยเจอกันใหม่ก็พูดว่า bye ไหนเราลองมาฟังต้นฉบับคลิปเสียงกันดูนะครับ
Script 16 for Workbook. Activity 15. Test yourself. A. Listen and number. Number 1. Sorry. Number 2. Thank you. Number 3. Bye. Number 4. Hello. B. Listen and circle. Number 1. Small a. Number 2. Capital E. Number 3. Small m. Number 4. Small q. Number 5. Capital F.
Number 6, capital I. Number 7, small l. Number 8, capital P. Number 9, small t. Number 10, small y.
โอเคครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้อ A นี้เมื่อกี้คุณครูก็เฉลยไปแล้วนะลูกนะ ภาพนี้นะครับเป็นการทักทายกันก็ใส่หมายเลข 4 คือ hello นะครับ ภาพนี้เป็นการกระทำผิดต่อเพื่อนนะครับ ก็พูดว่า sorry ซึ่งแปลว่าขอโทษนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นการขอบคุณที่เขายื่นสิ่งของให้ก็พูดว่า thank you ใส่หมายเลข 2 ลงไป ส่วนภาพสุดท้ายนะครับ ภาพนี้โรงเรียนเลิกนะครับนะน่าจะประมาณนั้น แล้วก็เลยพูดว่า bye นะครับ เจอกันใหม่ ส่วนมาข้อที่ 2 นะครับ listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ circle แปลว่าให้วงกลม จงฟังและวงกลม วงเล็บก็คือให้เลือกตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะครับ ตามเสียงที่ได้ยิน เมื่อกี้คุณครูเปิดคลิปเสียงไปแล้ว เป็นนั้นว่าคลิปนี้นะครับ คุณครูต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟังด้วยนะครับนะ อย่ามาลอกอย่างเดียวนะครับ ให้นักเรียนเปิดคลิปของคุณครูย้อนหลังฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คลิปเสียงก็พูดว่า small a นะครับ small a คลิปก่อนหน้านี้คุณครูได้บอกไว้แล้วว่า small letter ก็คือตัวอักษรพิมพ์เล็ก เพราะฉะนั้น small a ก็ 1 ก็คือนี่นะครับ small a แต่ถ้าเป็น capital A นะครับ ในคลิปเสียงเมื่อกี้เขาจะพูดว่า capital A ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คลิปเสียงพูดว่า small a ก็ตัวนี้นะครับ ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เขาพูดว่า capital E นะครับ คลิปเสียงพูดว่า capital E นั่นก็แปลว่าตัว E ที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ข้อที่ 3 เขาพูดว่านะครับนี่คุณครูไม่เฉลยให้แล้วนะครับ ให้กลับไปดูคลิปอีกทีนะครับ เมื่อกี้คือตัวนี้ ข้อที่ 3 เขาพูดว่านะครับ small m นะครับ small m ข้อที่ 4 คลิปเสียงพูดว่า small q small q ข้อที่ 5 พูดว่า capital F นะครับ ข้อที่ 6 พูดว่า capital I capital I เนี่ยนะครับ โทษทีนะเนี่ยภาพนี้ที่คุณครูมองเนี่ยมันดูแล้วแปลกๆนะครับ คุณครูเลยเขียนซะให้ใหม่นะลูกนะ ตัว I นะครับ ตัวใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่เขาเขียนอย่างนี้นะครับนะนี่ที่คุณครูเขียนให้เนี่ย ตัว I พิมพ์ใหญ่นะครับนะ เดี๋ยวทำสีอื่นนะเห็นอีกสีหนึ่ง ตัว I พิมพ์ใหญ่เขาเขียนอย่างนี้นะครับนะ นี่นะครับ นี่แล้วก็ให้เต็มบรรทัดนะ นี่สมมุติว่าบรรทัดอยู่อย่างนี้นะครับนะ ก็เขียนให้เต็มบรรทัดเลย ส่วนตัว i พิมพ์เล็กนะครับ small letter จะเขียนอย่างนี้เนี่ยตัว i พิมพ์เล็ก แต่ถ้าตัว i ใหญ่ต้องเขียนอย่างนี้นะครับนะ โอเคไหมครับ นี่แปลกๆอยู่นะครับนะ เป็นนั้นว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ หนังสือนี้พิมพ์ออกมานี่ ผมไม่เข้าใจว่าผิดพลาดทางเทคนิคตรงไหนนะครับนะ โอเค ข้อที่ 7 เนี่ยเขาพูดว่า small i นะครับ นี่ small i เอ้ย small l โทษทีครับ small l ข้อที่ 8 นี่นะครับเขาพูดว่า capital P นะครับ ข้อที่ 9 เขาพูดว่า small t ข้อที่ 10 เขาพูดว่า small y นะครับ โอเคนะ คุณครูไม่วงกลมให้เพราะแกล้งเด็กนะครับ อยากให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับ แล้วก็ฟังคลิปให้จบก็จะได้ความรู้นะครับ เพราะคนไหนที่ไม่ฟังมาถึงเห็นปั๊บ อ้าวข้อ 1 คุณครูวงกลมให้แล้วลอกเลยดีกว่า ก็จะไม่ได้ความรู้ เข้าใจตามนี้นะครับ อย่าด่าครูอีกนะครับนะ เหมือนกับเด็กบางคนเนี่ยเขียนคอมเมนต์ด่าครูมานะครับ ด่าถึงบุพการีเลยบอกว่าเฉลยอะไรอย่างนี้อ้าวคนเรานะครับนะแหมก็ลองฟังดูก่อนสิครับ คุณครูไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมนะครับ บอกให้หมดแล้วนะครับนะ แต่อยากให้นักเรียนได้ความรู้เท่านั้นเอง โอเคครับ จบหน้าที่ 12 แต่เพียงเท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.